ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับรถ 2 รุ่นนะครับของค่ายที่กำลังสุดฮอตมากเลยก็คือ Changan นะครับซึ่ง 2 รุ่นนี้ก็จะมี L07 กับ S07 ซึ่งคันหนึ่งก็จะเป็นตัว ซีดานและอีกคันหนึ่งก็เป็น SUV นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าที่บอกว่ามันฮอตมากๆ เพราะว่า ยอดจองในงาน Motor Expo เนี่ยทาง Changan เคลมไว้ว่าเกิน 3,000 กว่าคันเลยนะครับแล้วก็ Motor Expo ก็อย่างที่ท่านพอทราบอยู่แล้วว่า เป็นงานที่รอบนี้รถไฟฟ้ามาแรงมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่โดดเด่นมากนะครับ แล้วก็ผมก็รอโอกาสที่อยากจะมาทดสอบมากเลย เพราะว่าถ้าท่านติดตามคลิปของเรานะครับ ท่านก็จะพบว่า คลิปหลังๆของเราเนี่ยเราเพิ่งทดสอบ SUV 2 ยี่ห้อไปนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสได้ทดสอบ SUV ของ Changan ด้วย ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องสเปคของรถ 2 คันนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นยังไงเหมือนเดิมนะครับ 3 วินาที เดี๋ยวขึ้นจอมาให้ดูเลย พร้อมนะครับ 3 2 1 ไปครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาล่ะ วันนี้กิจกรรมที่เรามาเนี่ยนะครับ เป็นกิจกรรมของบริษัท GalaxAutomotive นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการของ Changan Deepal รุ่นที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เขามีกิจกรรมที่เรียกว่า driving experience ก็คือเป็นกิจกรรมที่จัดการทดสอบ เพราะมีลูกค้าหลายคนเนี่ยที่จองไปแล้ว ปรากฏว่ายังไม่ได้ลองรถเลยนะครับ ซึ่งการทดสอบเนี่ยก็จะมีความหลากหลายมาก มีทั้งสลาลอมเปลี่ยนเลน คือทดสอบเหมือนสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราอาจจะเจอในการใช้งานจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าท่านพลาดไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ มีทั้งโอ้โหเขามีหลาย channel มากเลย มี LineOA ด้วย มี TikTok ด้วย มีอะไรต่ออะไรด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ เข้าใจว่าปีหน้าเนี่ยทางGalaX เองก็จะจัดกิจกรรมทดสอบเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมาก ก็เดี๋ยวท่านลองติดตามดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวรถของเราดีกว่านะครับ สิ่งที่เห็นอย่างแรกเลย ถ้าเอาจากภายนอกคือผมชอบมากๆ คือเรื่องของดีไซน์นะครับว่าไฟหน้ากับไฟท้ายโดยเฉพาะเวลาเปิดไฟตอนคืนนะครับโหมันโคตรเท่ครับ คือดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งอ่ะ คืออันนี้ทรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ แต่ก็ขอย้ำนะครับว่าเรื่องดีไซน์เนี่ยมันเป็นเรื่องของนานาจิตตัง ถ้าท่านติดตามคลิปของ RIDES เนี่ยไม่ว่าจะคลิปไหนคลิปไหนผมก็จะบอกเลยว่าดีไซน์เป็นเรื่องความชอบส่วนตัว แต่ความชอบส่วนตัวผมก็คือชอบดีไซน์แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างคันที่เราดูอยู่เนี่ยนะครับ AS07 เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นสีที่แบบโหมันเปิดตัวสีซูเปอร์คาร์เลยครับ ดูแล้วเหมือนซูเปอร์คาร์มากๆเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลย ไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์เนี่ยลงตัวมากๆ Changan เนี่ยตอนที่ทำรถมาจากที่เราไปอ่านในสเปคนะครับเขา จงใจลงเขียนไว้ว่ารถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยเน้นเรื่องการกระจายน้ำหนัก 50-50 แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหลัง ก็แสดงว่าเขาพยายามสื่อว่ารถคันนี้ balance หรือว่าการควบคุมรถเนี่ยน่าจะทำได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นขับเคลื่อนล้อหลังด้วย นี่เมื่อกี้พูดถึงข้างนอกไฮไลท์คร่าวๆว่าจุดเด่นมันคือเรื่องของที่ผมชอบนะ คือเรื่องดีไซน์เรื่องไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็โลโก้ของเขาเองที่มันมีไฟออกมาจากด้านหลังด้วยเนี่ย ทีนี้มันมีเรื่องภายในที่เราต้องดู เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง เอาละครับ แหมโห ใครนั่งเนี่ย นี่เบาะปรับเข้าหาด้วย นี่จอหันด้วย สุดยอดมากครับ เอาล่ะทีนี้มาดูภายในกันบ้างนะครับ สิ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยก็คือ ตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้วนะครับว่าตอนที่เราจับที่ประตูครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีไอ้ด้านประตูมันจะยื่นออกมาใช่ไหมให้เราจับ แล้วก็จอที่มันหันเข้ามาหาเรานะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยแล้วที่ลองมาคือว่าถ้าเราไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่ามีคนนั่งฝั่งคนข้างคนขับอย่างเดียวเนี่ย จอมันก็จะหันไปฝั่งซ้ายอัตโนมัติ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสั่งมันได้นะครับ นี่หน้าจอนะครับ สามารถจะให้มันอยู่ตรงกลางก็ได้ จะให้ไปซ้ายก็ได้ นะครับ แล้วแต่เรามาขวาก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็เด่นนะครับ อย่างที่เราเห็นถ้าเป็นของ BYD จอมันจะหมุนได้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือหันข้างได้ซึ่งผมว่าก็เก๋ไก๋ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ Touch Point ต่างๆนะครับ เรื่องของ Build Quality ข้างในผมว่าอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาสำหรับผมอ่ะมันกำลังดีมันไม่เยอะเกินไป นะครับว่าถ้าเป็นอย่างที่เราเจอของ BYD Auto ใช่ไหมครับ ที่เราเห็นก็คือจะมีความรู้สึกว่า มันก็ใส่ใจในรายละเอียด แต่มันก็ยังเยอะไปนิดหนึ่งนะครับ ที่เราเคยลองคลิปถ้าท่านจำได้ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ Aion เนี่ยมันก็จะน้อยไป ผมรู้สึกว่ามันน้อยไป อันนี้คือกำลังดีนะครับ ทุกอย่างฟังก์ชัน เบื้องต้นเกียร์ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้หมด เพราะฉะนั้นในฟังก์ชันที่ท่านจำเป็นต้องใช้งาน ก็มีก้านให้นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือยังเข้าไปอยู่ในหน้าจออยู่ดี อันนี้จะคล้ายๆพวกแบบ แนวคิดคือจะไปทาง Tesla มากกว่า คือให้ไปโฟกัสทุกอย่างที่อยู่ที่หน้าจอนะครับ อันนี้คือเป็นจุดเด่นอันนึง อีกอันนึงที่ผมอยากลองมากเลยนะครับ เขาบอกว่ามันมีฟังก์ชัน ซึ่งผมเคยเห็น เฉพาะในรถ BMW เมื่อก่อนคือเขาเรียกว่า gesture control คือเราสามารถใช้มือเนี่ยควบคุม ฟังก์ชันที่อยู่หน้าจอได้ คือทำท่าทางครับทำได้ ที่คันนี้เป็นคันแรกที่ผมเห็นว่ามีนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราชู 2 นิ้ว รถมันจะถ่ายรูปให้เองดูซิมันทำไหมจึ๊ก <laughs> ชอบมากเลยอะ คือถ่ายรูปให้ด้วย คนอาจจะถามว่ามีไว้ทำไม จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีนะครับไอการถ่ายรูปในรถเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ แต่ที่ผมว่ามันน่าสนใจมากคือ ถ้าเป็นระบบที่อยู่ในรถ BMW ที่ผมเคยใช้นะครับ มันจะต้องทำแบบเนี้ย อันนี้คือมันทำแบบนี้ก็ได้ แล้วก็บอกว่าถ้าเราเอามือจุบปากอย่างนี้ เห็นไหมครับ ปิดเสียง มันสามารถปิดเสียง แต่คืออันเนี้ยเจ๋งมากเลยคือเอามือมาแตะที่ปากเราครับ แล้วมันปิดเสียง แสดงว่าเซ็นเซอร์มันไม่ได้ดูแค่ตรงนี้ มันต้องดูอะไรที่แถวหน้าเราด้วยนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นจุดเด่น เพราะผมว่าไม่มีใครมี แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ คือการที่เราใช้ท่าทางครับ มันก็จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ทำให้เราไม่ต้องละสายตาจากถนนหรือไปทำอะไรที่เกี่ยวกับตัวรถนะครับ เอาล่ะ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมชอบมากๆ อยากฟังเพลงใช่ปะ Apple CarPlay ใช่ป่ะ นี่ Deepal S7 กดตึ้งปุ๊บ <laughs> ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเสียบสายแล้วในที่สุด ค่อยมีความเป็นพรีเมียมสักทีนะครับ คือว่า มี wireless charging ด้วย เรียบร้อย รู้เรื่อง คือเนี่ย ถ้าคุณอิงอยู่คลิปนี้ต้องชอบมาก ๆ แน่เลยนะฮะ เพราะว่าไม่ต้องหาสายนะครับ เธอน่าจะทำงานได้ <laughs> เธอน่าจะต่อได้ทันทีเลย อันนี้คือ Apple CarPlay ในที่สุดก็ไม่ต้องเสียบสายแล้วนะครับ สามารถต่อเชื่อมได้เลย เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่านะครับ ว่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค อันนี้คือ first impression จริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยขับ แล้วก็ไม่รู้อะไรมาก ๆ เกี่ยวกับรถคันนี้ นี่คือสดแบบสุด ๆ นะครับอาจจะลองดูการออกตัวเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ขึ้นเร็วอยู่นะมีตัวบนเส้นถนนใน Head Up Display นะครับ อันนี้คือตั้งหน่วงไว้เต็มที่เลยนะครับอ่ะลองดูที่กดคันเร่งเป็นยังไง โอ้โห รู้เรื่องนะครับ เนี่ยรู้เรื่องมากเลยนะฮะ เบรกก็อยู่ เวลาเข้าโค้ง ด้วยตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ที่พื้นการกระจายน้ำหนัก โอเคนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่ารถมันเหมือนกับ มันอยากจะดิ้นมากกว่านี้ แต่มันก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่ เหมือนมันยื้อไว้อะครับ เบื้องต้นนะครับในการขับเนี่ย โอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้ ถ้าเป็นการใช้งานจริงผมว่าท่านที่จองไว้ก็ไม่น่ากังวลนะครับ happy ดี แต่ถ้าท่านสาย performance อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดูนะครับ อันนี้ตัว SUV นะครับ ตัว S07 ลองขับแบบ performance ดู เบรก เลี้ยว เนี่ยให้เอียดดูจริงๆ ลองดูที่เป็นยังไง ถ้าขับแบบ performance มันจะแปลกๆครับ คือเราจะกะจังหวะมันยากนิดนึงอะครับ นี่ผมวิ่งเนี่ย130 140เลยนะครับ เบรกแต่เบรกอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาเลย เบรกรู้เลยว่าแบบอยู่แน่ๆเนี่ยระบบดึงไว้ มีอาการ understeer หรือแหกโค้งนิดๆ ไม่มีวี่แววว่าท้ายจะออก คือน่าจะดื้อซะมากกว่านะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ย แต่ผมว่าโอเคนะครับ ผมว่าไม่ได้เลวร้ายเพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับมันสักนิดหนึ่งนะครับ ในแง่ของเรื่องของถ้าขับแบบ dynamic หรือขับแบบปราดเปรียว แต่จริงๆแล้วรถลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านซื้อมาท่านคงเน้นชิลมากกว่ากำลังเหลือเฟือแต่การออกตัวเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับ ไม่ใช่แบบปูดปาให้รู้สึกแบบหวิวอะครับ มันจะออกตัวแบบให้รู้สึกชิลๆหน่อยสบายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลรถอาจจะมีการโยนตัวบ้างครับ แต่ว่าด้วยระบบของรถเนี่ยเขาดึงไว้มันอยู่นะครับ ถ้าท่านไม่ขับแบบบ้าบอก็คือเอาอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าท่านชอบสายแบบว่าขับโหดๆ dynamic ท่านจะมีความรู้สึกว่ารถมันโคลงนะ มันจะมีความแบบเรายังเดาอาการของรถอยู่ชัดเจนมากๆไม่ได้นะครับประมาณนี้อันนี้คือ first impression ของตัว SUV นะครับ เอาล่ะ คราวนี้ขับตัว SUV แล้ว S07 เราดูไปดู L07 และ L07 กันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคอ่ะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นตัวรถเก๋งนะครับ โอ้โห พอผมเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ย รู้เรื่องนะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบคือผมว่าเบรกเขาโอเคนะสำหรับรถทรงนี้นะครับ ตามคาดครับ พอเป็นรถเก๋งปุ๊บอันนี้ต้องเบรกหนักหน่อย คือรถเขาเน้นความสะดวกสบายนะครับ แต่ว่า พอเป็นรถเก๋งอู้อันนี้ใช้ได้อยู่ ดีดอยู่ feeling ได้ครับนี่ความนี่130แล้วนะเนี่ย เป็นรถไฟฟ้ามันจะแรงอย่างนี้นะครับ การโยนตัวน้อยกว่านะครับ ตามทรงรถเก๋ง ผมว่า feeling การขับได้อยู่ เออ เก๋งโอเคนะ แสดงว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าระบบแล้ว มันเป็นแค่ว่าลักษณะของรถมากกว่านะครับ เนี่ย โอ้โห นี่ท้ายออกแบบ รู้เรื่องเลยนะครับ โอ้โห my god เฮ้ยมันว่ะ โอเค ซื้อนี่เมื่อกี้ท้ายออกได้นะครับ ถ้าเกิดผมติดระบบควบคุมเสถียรภาพของรถเนี่ย รับรองเลยดริฟต์กระจุยนะครับ โอเคนะผมว่าการทรงตัวมันโอเคเลย การขับโอเคเลยเนี่ย เบรกปื๊ด นี่ พอเราเบรกลึกหน่อยใช่ไหมเหมือน ADS ทำงานปุ๊บเนี่ย หน้าจิกเนี่ย โอ้โห เนี่ยหน้าจิก โอเคเลยอะ่ะ โอ้โห รู้เรื่องอะ่ะ โอ้โห เฮ้ยมันว่ะ ตั้งใจจะมาดูตัว SUV พอขับ เฮ้ย นี่โอเคนะ ผมโอเคเลยอะ่ะ ผมว่า สำหรับผมนะ เออผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นรถที่คุมอาการโอเค ผม จับความรู้สึกมันได้ง่ายกว่าตัว L07 นะครับ L07 เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ first impression นี่ first impression จริงๆเนี่ยพอขับปุ๊บตกใจนิดอยากจะลงไปหวดอีกสักรอบแต่ว่า อันนี้ผมมาชิงดำนะครับ คือมาขับก่อนลูกค้าทุกคนเนี่ยไม่มีมานี่มาแต่เช้าเลยนะครับพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเลยแสงแรกเลย แล้วก็บอกได้เลยว่า แม่งประทับใจตัวรถเก๋งประทับใจ โอเค รู้เรื่องดีใช้ได้ครับ โอเคครับ ก็ลองกันครบเรียบร้อยนะครับ ทุกแบบก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยรถเนี่ย สรุปสั้นๆเลยนะครับว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ บางทีท่านจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องโยนอะไรอย่างนี้งั้น คือรถเนี่ยเป็นรถที่มีสมรรถนะสูง แต่ว่า ถ้าเป็นไอ้ Deepal 2รุ่นนี้นะครับ เวลาท่านกดคันเร่งออกตัวเนี่ยมันจะพยายามทำให้นุ่มนวลมันจะไม่ปื๊ดกระโชกโฮกฮาก เหมือนกับรถไฟฟ้าบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็อาจจะไม่ระวังคิดว่าเอ้ยมันไม่ได้แรงจริงๆ ให้ท่านดูความเร็วนะครับท่านจะเห็นเลยว่าความเร็วมันแป๊บเดียวมันขึ้นไปเมื่อกี้ผมลองอ่ะแป๊บเดียวมัน 90 100แล้วยังไงมันก็เป็นรถไฟฟ้ามันก็แรงครับ แต่เขา setting ให้มันออกแบบนุ่มนวลเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเอาความรู้สึกตัวเองเป็นตัวตั้งไม่ได้ ปัญหาของมันคือไง ถ้าท่านเอาความรู้สึกเป็นตัวตั้งปุ๊บพอกดคันเร่งปุ๊บออกตัวท่านก็จะรู้สึกว่ามันไม่แรงแล้วท่านเวลาเลี้ยว จริง ๆ ความเร็วมันเกินไปแล้ว ท่านก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลี้ยวไม่ค่อยเข้าเลยแล้วรถมันโยนมาก เพราะรถมันเร็วมากครับมันเร็วไปแล้วแต่ท่านไม่ได้สังเกตความเร็วนะครับโค้งที่ท่านเคยเข้า 80 ท่านอาจจะเข้า 90 แล้วท่านรู้สึกว่ารถคันนี้มันโยนมากเลย มันจะไม่โยนได้ไงครับความเร็วมันเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับให้ดูความเร็วด้วยกับรถไฟฟ้าต้องระมัดระวังนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบมากคือ character ของรถขับหลังอันนี้มาเต็มมาชัด ตอนนี้ตอนแรกตั้งใจมาดูไอตัว SUV นะครับไปไปมาโดนตัวซีแดนตกจริงๆซีแดนก็พอนะเพราะว่าอย่างที่ดูก็คือซีแดนเนี่ยมันเป็นแฮชแบ็กเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปิดฝาท้ายมันทะลุได้แล้วก็เบาะหลังพับได้มันเรื่องเก็บของเพียงพอเพียงแต่ว่ามันสูงกับเตี้ยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ อื่นๆเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไร มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เรื่องการขับผมโอเคนะครับ เรื่องการใช้งานความนุ่มนวลชัดเจนมากนะครับ ก็คือว่ารถมันเน้นความนุ่มนวล มันเน้นความแบบ แต่ละคนเขาก็อาจจะอยากสร้าง character ของเขาเองเนาะ เพราะเนี่ยเขาก็ต้องการให้รถเขาแบบออกตัวแล้วมันแบบนิ่มๆ แต่จริงๆมันแรง มันก็ยังเป็นรถไฟฟ้าอยู่ มัน 250 ม้ากว่าๆครับ ยังไงมันก็แรงกว่ารถทั่วๆไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านให้สังเกตเรื่องความเร็วด้วยนะครับ ช่วงล่างต่างๆเนี่ย ถ้าท่านอยากได้สปอร์ตมากๆ ผมว่า ท่านไปเปลี่ยนช่วงล่างก็น่าจะจบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวซีแดนเนี่ยผมว่าเพียงพอการใช้งานเลย สิ่งที่ผมว่าดีอันนึงคือเรื่องของเบรกนะครับ เบรกความรู้สึกดี โอเค ถึงแม้มันจะไม่เหมือนรถสปอร์ต แต่ว่ามันกับการใช้งานจริงคือกดปุ๊บนุ่มนวลแล้วก็เบรกอยู่โหมดการขับขี่สปอร์ตก็คือสปอร์ตนะครับ แล้วก็ไอ้พวกของเล่นต่างๆ อย่างเช่นไอ้การสั่งงานด้วยมือเนี่ยครับผมว่าเจ๋งดีนะครับ ถ่ายรูปในรถอาจจะเป็นกิมมิคผมว่าก็น่าสนใจแล้วก็จอที่หันเข้าหาตัวเอง แล้วก็อย่างที่บอกครับ Apple CarPlay ในที่สุดก็ไม่ต้องเสียบสายนะครับ ต่างๆนานานี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับของเจ้าตัว Deepal ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าท่านสนใจรถนี้ก็นี่ครับฝาก dealer GalaxAutomotive ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะวันนี้เขาก็ <coughs> ได้รับเกียรติจากทาง dealer ให้เราได้มาขับก่อนนะครับ เอาล่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ คลิปนี้จริงๆตั้งใจว่าคลิปที่แล้วจะเป็นคลิปก่อนปีใหม่ ก็กลายเป็นคลิปนี้แทนรีบทำงานได้งานด่วนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านอยากได้คลิปลักษณะแบบไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ